ค่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะพี่ก็มี ID เกมเศรษฐีมาขายนะคะ เป็น ID ที่สามารถทำเป็น ID หลักได้เลยนะคะ เพราะว่า ID นี้เราก็ได้ทำการล้างลายให้เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคค่ะสำหรับ ID นี้นะคะก็เลเวลอยู่ที่ 150 นะคะ ลูกอมดาวมีอยู่ 39,000 แล้วก็ทองมีอยู่ 98 ล้านเลยนะคะ ระบบ Android นะคะทุกคน สำหรับID นี้นะคะ เราก็ได้ปิดเว้นตัวละครของลูลูเบลไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ buff สำหรับตัวละครนี้มันก็ยังคงเหลือนะคะ นะ buff ก็ยังคงเหลือนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูการ์ดตัวละครกันก่อนเลยนะคะ ว่ามีตัวอะไรบ้างนะ เราเข้ามาแล้วนะคะทุกคน เราก็จะมี ห้องสำหรับจัดตัวละครแล้วก็มีอยู่ 10 ห้องด้วยกันนะคะ ห้องแรกเลยก็จะเป็นบีฮยองลัง ควีนอิซาเบล นิโค นาเดีย ลิลิที่ถูกปลุก ลิกะ ลูลูเบล ลูน่า เฟยเฟยที่ถูกปลุก แล้วก็จะเป็นจีคอนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยว โอเค เรามาดูตัวละครหลักๆนะคะ ว่ามีตัวอะไรบ้างนะ ตัวหลักเลยก็จะเป็นลูลูเบล ควีนอิซาเบลก็มีค่ะ แล้วก็เจ้าหญิงอิซาเบล ลิลิธที่ถูกปลุก ลิลิธธรรมดาก็มีนะคะ แล้วก็จะเป็นบีฮยองลัง ตัวนี้ก็สายโหดใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็จะเป็นเลนน่าในชุดว่ายน้ำ ไวท์โมฮูน ราชามาเบิล หนูยิ้ม แล้วก็จะเป็น ราชามาเบิลเดนิส นิโค ลูน่า ตัวนี้เป็นลูน่าถาวรนะคะ แล้วก็จะเป็นเฟยเฟยที่ถูกปลุก ดาตายัง สาวน้อยโซฟี นาเดียก็มีนะคะ แล้วก็จะเป็นคาซัสนะคะ เคาน์เตอร์คาซัสตามด้วย มาสเตอร์บีโธเฟน ชูชู ตัวละครนี้มันจะมีเสียงด้วยนะคะ นี่เราจะกดฟังเสียงตรงไหน ฟังไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะทุกคน แล้วก็จะเป็น ทูตสวรรค์อัตลัน ออโรราโจอี้ ลิกานะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นตัว ยังติดใน top อยู่นะคะ แฟรี่สเตลล่า แอมเบอร์ หงอคง5ขวบ แล้วก็ไอแซคนะคะ จีคอและไฮ ดาร์กลูเซีย คีริน แล้วก็จะเป็นโมฮุนตัวเก่านะคะ ตัวใหม่แล้วก็มีนะ เป็นไวท์โมฮุน แล้วก็จะเป็นพระสุทนนะคะ ลีมัสก็มีนะคะ แล้วก็น่าจะเป็นเฟนะ เนี่ย ตัวนี้ก็โหดใช้ได้เลยนะคะ ส่วนการ์ดตัวละครที่เหลือนะคะ เดี๋ยวจะเลื่อนให้ดูตามนี้เลยนะ ยมทูตกูยงก็มี ดิมิเตอร์ เบนจามิน แล้วก็จะเป็นบีโธเฟนตัวเดิม วิกเตอร์ ลูเซียตัวเก่าก็มีนะคะ ตัวใหม่เราก็มีนะ เป็นดาร์คลูเซีย แล้วก็จะเป็นตัวเก่าสายล้ม ไวคาราสแล้วก็คิวปิดดักโซฟี ตัวละครเก่าๆก็มีเยอะเลยนะคะ สำหรับสายล้มตัวเก่าก็จะเป็นมิลาดนะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ส่วนอัญมณีนะ ดูตรงไหนอะอัญมณี เดี๋ยวนะคะอัญมณีนะคะ ก็ตามนี้เลย ก็จะมีอัญมณีวิบวับนะคะ เนี่ยเลย มี2จี้นะคะ2อัน ส่วนอัญมณีพิเศษนะคะ ก็ตามนี้เลยค่ะ การ์ดทุกใบเราติดอัญมณีให้เกือบทุกแผ่นเลยนะคะ เนี่ย เห็นไหม เราติดให้เยอะมากเลย โอเค ส่วนจี้เครื่องรางนะคะ เดี๋ยวจะเลื่อนให้ดูก่อนนะคะ ว่ามีจี้อะไรบ้างนะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะทุกคน เป็นจี้หลักที่ทุกคนยังใช้เล่นกันอยู่นะคะ เป็นจี้ท็อป หมวกลา หมวกฟาโรทอง หมวกสงกรานต์ หมวกดำ หมวกเลื่อนหิมะ รองเท้ากระโดดบอลทอง จี้เยอะเลยนะคะ ส่วนจี้ที่ยังไม่ได้อัพนะคะ ก็ตามนี้เลยก็เยอะอยู่นะ เนี่ยเยอะเลย ยังไม่ได้อัพ โอเค อันนี้เป็นหมวกเก่าเรามาดูจี้หลักๆกันเลยนะคะ ทีนี้ โอเคค่ะ สำหรับจี้หลักๆสำหรับ ID นี้นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยเป็นหมวก Black Edition นะคะ หมวกกำแพงเหล็กนั่นเอง ออปชั่นก็ตัดนางฟ้า 60% อุปกรณ์เขียนแบบ Super Dimension นะคะ จี้นี้ก็เหมาะสำหรับตัวละครของลูลูเบลนะคะ เครื่องขยายหลุมดำแม่นยำนะคะ ออปชั่นก็ตัดนางฟ้า 70% ใช้กับลูลูเบลนะคะ แกนแม่เหล็กกักขัง ออปชั่นก็สร้างหลุมดำเมืองคูณนะคะ ตัวนี้ก็ใช้กับลูลูเบลก็หัวใช้ได้เหมือนกันนะคะ ตามด้วย Black Edition กับดักสปายนะคะ หรือว่ากับดักนั่นเองนะคะ ออปชั่นก็สร้างแลนด์มาร์คเมืองคูณ 70% เลยนะคะ แหวนป้องกันเบ็ดเสร็จนะคะ ก็ 15% ยกเลิก skill ของฝ่ายตรงข้ามนะคะ แล้วก็จะเป็นอุปกรณ์เขียนแบบ UFO นะคะ แล้วก็ AI ปีศาจหลุมดำก็เป็นจี้หลุมดำนะคะ option ก็สร้างหลุมดำมงคล 60% แล้วก็จะมีโดรนก๊อปปี้ราชานะคะ โดรนก๊อปปี้ตัวนี้คือมันจะรับบริจาคด้วยนะคะ บริจาคบ้านของคนอื่นมาให้ของเรานะคะ option ก็ ออกเกาะ 75% เลยนะคะ แล้วก็จะเป็นหมีเจ้าของอาคารหรูหรา option ก็ออกเกาะ 65% เป็นจี้ล้มละลายนะคะ หมวกเกี้ยวน่ารักนะคะ option ก็ ออกเกาะ 85% ออกเกาะ 85% เลยนะคะ ตัวนี้ก็ถ้าเราไม่มีหมวก Black Edition นะคะ ไม่มีหมวกกำแพงเหล็กเราก็สามารถใช้หมวกตัวนี้ก็ได้นะคะ หมวกเกี้ยวเฉยๆก็มีค่ะ ปืนฟองสบู่หมี option ก็ตัดนางฟ้า 60ตัดนางฟ้า 80% นะคะ การ์ดเชิญปาร์ตี้อาร์มอร์นะคะ option ก็ป้องกัน 50% นะคะ ตาจอมเวท เครื่องขยายตัวนี้อ่านไม่ออก แล้วก็จะมีแมว เค้กแมวนางฟ้านะคะ ตัวนี้ถ้าสำหรับเกมมันจัดให้นะ มันจัดจี้เซตให้มันก็อยู่ในตัวละครของลูลูเบลนะคะ แต่ว่าเราไม่ใส่นะ มีแปลนไฮเทคทองด้วยนะคะ โอเค แล้วก็จะเป็นตามด้วย แปลงเวทมนต์นะคะ แล้วก็แปลนยานะคะ option ก็ป้องกัน 40% บอลลูนปีศาจ option ก็สร้างแรงม้ามงคูณ 70% ขวานของบ็อกเซอร์เกอร์นะคะ option ก็ออกเกาะ 65% แล้วก็จะมีหมีราชานะคะ หรือหมีโจรนะคะ แล้วก็จะมี2จี้ด้วยกันเลย ตัวนี้ก็ออกเกาะ 85% นะคะ แล้วก็จะมีเรือผีด้วยนะคะ เลสมอนเตอร์ แล้วก็จะมีการ์ดเชิญปาร์ตี้ เป็นดอกกุหลาบนะคะ ตัวนี้ แกนแม่เหล็กคริสตัล option ก็ตัดนางฟ้า 70% แปลนสปริงก็มีค่ะ นอมชกแม่นยำนะคะ option ก็ป้องกัน 50% แปลนเวล่านะคะ option ก็ป้องกัน 50% เหมือนกัน อุปกรณ์เขียนแบบลอยฟ้านะคะ หรือว่าแปลนลอยฟ้านั่นเองนะ เครื่องบินเศรษฐี option ก็ออกเกาะ 75% อุปกรณ์เขียนแบบของผู้พิชิตก็มีค่ะ ฮาโลวีนตั๋วเครื่องบิน VIP option ก็ตัดนางฟ้า 75% รถตำรวจของป้ายนีออนนะคะ แล้วก็ธงผู้พิชิตของป้ายนีออนเหมือนกัน ตุ๊กตาเนวาน่า option ก็ตัดนางฟ้า 65% เข็มหมุดเจาะนะคะ ไม่ใช่ของ Battleground นะคะ option ก็เบิ้ล 25 แล้วก็จี้ดูดบริจาคนะคะ ออปชั่นก็สร้างแลนด์มาร์คเมืองคูณ หมวกลานะคะ ออปชั่นตัดนางฟ้า 65% jetpack counter เราก็มี 2 ชิ้นด้วยกันนะคะ แล้วก็จะเป็นแกนหลุมดำ ตัวนี้ใช้กับ นิโคลแล้วก็ตัวไอ้นั่นอะควีนอิซาเบลคือใช้ได้ดีมากเลยค่ะทุกคน หมวกฟาโรของ หมวกฟาโรสีทอง หมวกของฟาโรสีทองนะคะออปชั่นก็ตัดออกกรอบ 85% โอเคค่ะ ตัวนี้มันคือคู่มือไกด์บริจาค ถุงมือไททันก็มีนะคะ หมวกสงกรานต์แล้วก็มีอยู่2ใบนะคะ จี้อันหนึ่งก็สร้างแลนด์มาร์คเมืองคูณ อีกอันหนึ่งก็ตัดนางฟ้า 70% นะ ปืนฟองสบู่สงกรานต์ หมีแชมป์ก็มีนะคะ ป้ายไม่ขายก็มี แล้วก็ตัวนี้ เครื่องควบคุมเวลา ป้ายแดงบ้าคลั่ง Racing Booster ที่กลับหัว แล้วก็จะมีหมัดเคาน์เตอร์นะคะ บอลทองแล้วก็มีอยู่3ชิ้นด้วยกันนะคะ ก็ออปชั่นก็ออกเกาะ 75% รองเท้ากระโดดออปชั่นก็ตัดนางฟ้า 70% ตัวนี้ก็ตัดนางฟ้า 60% นะคะ สร้างหลุมดำเมืองคูณค่ะ ตัวนี้เป็นจี้ประตูเรียกหลุมดำนะคะ ผ้าคลุม ออปชั่นก็ออกก่อ 75% แล้วก็ตำราจอมโจรคริสตัลนะคะ ออปชั่นก็ออกเกาะ 65% ใช้กับตัวละครเนโคได้อย่างสบายเลยนะคะ ไกด์นรกก็มีค่ะ เป็นจี้โบราณที่เหมาะสำหรับสายลมนะคะ ออปชั่นก็ ตานางฟ้า 65% ตำราแยกร่างก็มีค่ะ ค่ะ จี้หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะคะทุกคน ตัวนี้ก็เป็นหมีเก่า นานมาก ใครที่เล่นตั้งแต่มันเริ่มเปิดคือจะรู้เลย หมีตัวนี้ก็โหดใช้ได้นะคะ สำหรับล้มละลาย โอเคค่ะ สำหรับไอดีนี้นะคะ เราก็ขายกันในราคา 4,599 บาทนะคะ ราคา 4,599 บาทก็ถือว่ามันคุ้ม คุ้มจริงๆค่ะทุกคน จี้ก็เยอะ การ์ดก็เยอะ มีแต่ตัวหลักๆคุ้มๆทั้งนั้นเลยนะคะ สำหรับใครที่สนใจ ID นี้นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ติดต่อไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ